มาเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้อง เห็นหน่อไม้ไว้สามสี่หน่อครับ สิพอได้แกงบ่ครับพี่น้อง สับออกมาสองหน่อแล้วล่ะครับ อยู่ข้างใน พอได้แกงบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง สามสี่หน่อก็สิพอแกงอยู่มั้งครับนี่ อีกหน่อหนึ่งครับ มาคนเดียวครับพี่น้อง แม่ใหญ่ดาบ่ได้มานำ สิแม่นรอบสุดท้ายเพิ่นแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ หน้าหนาวแล้วเนาะครับเนาะ หน่อหนึ่งครับพี่น้อง แต่เสียมสับไว้อยู่ มันอยู่ข้างในครับ จากมาผู้เดียวครับพี่น้อง ก็เลยงามๆ อยู่ตลอดล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาแหนงมันก่อนครับ ครับพี่น้อง พอแกงอยู่ครับ หน่อไม้ยามแลงครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับเด้อนี่ ถือว่าหลายอยู่ครับ ได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่ครับพี่น้อง สี่ห้าหน่อ ครับ ก็ออกมานาคือเก่าแหละครับ มาให้น้ำกระเทียม ให้น้ำกระเทียม ให้น้ำพริกครับ มะเขือก็งามครับพี่น้อง กำลังออกหน่วย ตัดแต่งกิ่งไว้ครับพี่น้อง ต้นเก่าแล้วครับนี่ แต่งกิ่งเพิ่น เพิ่นก็งามคือเก่าเด้อครับเด้อ กำลังออกดอกครับพี่น้อง นี่ทางนี้ก็มีหน่วยแล้วครับ ครับกระเทียมก็ได้10กว่ามือแล้วล่ะครับนี่12มือแล้วครับ งามอยู่ครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เอาหุ่น ดูแลเพิ่นล่ะครับ เอาหญ้าเอาหยังออกให้เพิ่นงามครับพี่น้อง ครับทางพุ่นก็พริกนะครับเด้อทางพุ่น ครับคลิปนี้ก็ ออกมานาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาเห็นหน่อไม้ก็ได้เอาไปแกงครับ เลาะสวนผักนำครับพี่น้อง มาให้น้ำผัก ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนครับ